สวัสดีครับผมพบพ้อกันกับผมครับ กับครูแห้วครับ ในแชนแนลครูแห้วถั่วทีปถั่วแดนพี่น้อง ปุ่นปืนอยู่เทิงต้นไม้ แต้มแรกมาแล้วครับผม ครับ ปลาค่อใส่สวยอยู่ครับ นะครับ เข้าแก้มพี่น้อง ทะลุเลยนะครับผม กะไม้กะ นี่ครับ ขึ้นอยู่เทิงต้นไม้บ่ขึ้นสูงเนาะพี่น้อง มันลอยหลายตัวอยู่แต่ว่า ตัวบ่ค่อยใหญ่ส่ำใด ก็เลยรออันตัวงามๆลอยมาก็เลยซัดเลยพี่น้องนะครับ แดดกะเข้าท่าดีอยู่ เอา โอเคครับ เอาผลงานมาฝากพี่ฝากน้อง เดี๋ยวคันแม่นว่ามีผลงานต่อไปกะสิถ่ายมาให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เอาครับ ไปส่ำนี้ก่อนครับผม สวัสดีครับ